อยู่โรงเรียนลูกนะคะ รอลูกเลิกเรียน แล้วความที่แบบฉันอยากกินโตเกียวมาก ฉันต้องไปซื้อโตเกียวหน้าโรงเรียนมัธยม อืม ความรู้สึกเหมือนสมัยเด็กๆเลยค่ะ เลิกเรียนก็ต้องกินขนมโตเกียวหน้าโรงเรียน กรอบ กรอบมาก ระหว่างรอลูกนะคะ มา ไม่ได้ซื้อแค่โตเกียวอย่างเดียวนะ น้ำปั่นด้วยค่ะ ไม่รู้เอาน้ำอะไรให้ลูกกินได้ ก็เลยเป็นน้ำแตงโมปั่นแล้วใส่ไข่มุก <laughs> แก้วละสิบบาททุกคน หาที่ไหนได้สิบบาท ต้องหน้าโรงเรียนเท่านั้น อยากได้ของอร่อยแล้วถูก หน้าโรงเรียน อันนี้ชิ้นละห้าบาท มีไส้หวานแล้วก็ไส้เค็ม อยากกินของถูกต้องหน้าโรงเรียนจริงๆ แต่ว่าต้องหน้าโรงเรียน อ่า ไม่ใช่ในกรุงเทพนะ ต้องแบบ ต้องแบบหน้าโรงเรียนต่างจังหวัดนะคะ ถึงจะถูก ถูกและอร่อย กรอบมาก อร่อยมากทุกคน อืม เพราะลูกชายไม่มานี่แม่จะกินหมดแล้วเนี่ย อันนี้ไส้หวาน กินน้ำก่อน ติดคอ อืม อร่อย อืม เคยมีเพื่อนบอกว่า เวลาเรากินอะไรอ่ะ แล้วทำหน้าไม่อร่อย แล้วหน้าอร่อยต้องเป็นยังไงคะทุกคน อืม อืม อร่อย เงี้ยเหรอ <laughs> เราก็ต้องหน้าปกติในการกินปะคะ มันต้องน่าอร่อยขนาดไหน สามนาทีแล้วยังไม่มาเลยเนี่ย ถ้าไม่มาแม่จะกินหมดแล้วนะลูก อร่อย
แม่เข้าเสื้อกล้ามหาย
เสื้อกล้ามหายนะคะ เพราะว่าอะไรถึงหาย ว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่
อ๋อดูนี่คือไส้หวาน
น่ะ
เปิดประตูมาก็บอกว่าเสื้อกล้ามหาย แม่ต้องถามครูให้ไหม
ไม่
หืม
ที่บอกว่าบ่เป็นอะไร
ยังไงนะลูก
เขียนบอก
เพื่อนบอกว่า
ไม่ต้องเป็นอะไร
ไม่ต้องเป็นอะไรหมายถึงอะไร
มันต้องใส่ก็ได้
เสื้อกล้ามหายหนึ่งตัว อร่อยนะลูก วันนี้ไม่แวะเซเว่นได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไงแม่ซื้อขนมโตเกียวมาให้ซื้อน้ำมาด้วย ยังไม่ต้องแวะเซเว่นนะวันนี้ โอเค เด็กไม่ยอมนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านก่อน บ๊ายบายกัน เย้ วันนี้ไม่ต้องเข้าเซเว่น เพราะว่ากินขนมโตเกียวอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวจะไปกินอะไร ไอติมใช่ไหมครับ หมดยัง โอ้โห คนละ คนละชิ้นได้ไหม
ไม่รู้
ให้เลย